ครับสวัสดีครับ
ทำไมไม่ไม่รอให้มัน
วันนี้จะว่าเรื่องการเบิกชุดสีนะครับพอดีน้องคนนี้เขารถเข้ามา
สุกก่อนกันดำ เดี๋ยวเก็บไม่ทันอีก
หลานสาว
มา
เล็ก
รถล้มมานะครับ จะมาเบิกชุดให้ให้เบิกชุดสีให้
เปรี้ยวนะแบบเขียวๆเปรี้ยวนะ
ก็ที่แรกรู้เบื้องต้นแต่ว่า
ครับลูกมันอร่อยนะ
สีเนี้ยมันเป็นสีสีพิเศษนะครับ Movistar เป็นสีพิเศษ
กินได้
อร่อย
เป็นลายเป็นลายพิเศษนะครับ เวลาเบิกก็ต้องมี
ต่อกับ
มีสำเนารถไปเบิกด้วย
เปรี้ยว
ก็เลยพาน้องน้องไปเบิกเลย
เปรี้ยว อืมก็อธิบายเหมือนสตรอเบอรี่เลย
สรุปว่า สำเนารถไม่พอนะครับ ก็ต้องมีรูป
ถ้าดูมันรำคาญ
บัตรประชาชนของเจ้าของรถนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปเลข เลขโครงรถไปด้วยนะครับ
ถ้าลูกมันสุกแบบดำๆมาที่หัว
มันถึงเบิกได้ แล้วก็แต่มันก็ดีอย่างนะครับว่าเวลาเราเบิกอย่างเราเบิกไอตัว
แห้ง
ข้อไฟหน้าเนี่ย มันก็จะมีสติกเกอร์มาให้เลยนะครับ ทุกชิ้นก็ชิ้นไหนที่มีสติกเกอร์มันก็มีติดสติกเกอร์มาให้เลย โดยที่เราไม่ต้องเบิก
กินไม่ได้
สติกเกอร์แยกออกมานะครับ
ที่เด็กกิน
นั่นก็ฝากเป็นความรู้ด้วยนะครับสำหรับเออเป็นลายพิเศษนะครับ
หน้านี้คือ
ของ Yamaha r3 นะครับ Movistar ก็ถ้าจะเบิกชุดสี fairing ก็
ไม่ต้องล้างหรอก ฉีดน้ำกันทุกวัน
ทำเอกสารรถสำเนารถ
ไปล้างเดี๋ยวมันไอ้นี่
ก็เจ้าของรถนะครับ แล้วก็พร้อมกับถ่ายรูป
เออใช่ประมาณสองวันนะวัน
โครงรถไปด้วยนะครับ
พอไปล้างปุ๊บถ้าเรา
ก็ฝากแค่นี้นะครับ
ถ้าเราไอ้นี่ไม่แห้งนะ